สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายนะคะ ของรถ Yaris ที่เช็คระยะ 40,000 km หรือ 24 เดือนนะคะ รายการที่ฟรีก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรอง เปลี่ยนไส้กรองอากาศ เปลี่ยนน้ำมันเบรก ตรวจระบบเครื่องยนต์ ตรวจระบบเบรกช่วงล่าง ตรวจระบบส่งกำลัง ตรวจน้ำมันเกียร์ ตรวจสภาพยาง ตรวจระบบไฟแสงสว่าง แตรที่ปัดน้ำฝน ตรวจระบบเครื่องปรับอากาศ ตรงนี้จะฟรีนะคะ รายการที่มีค่าใช้จ่ายก็จะมีน้ำมันเบรกสองขวด ขวดละ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท น้ำมันเครื่องนะคะ หนึ่งแกลลอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท กรองอากาศนะคะ สามร้อยยี่สิบ บาท มีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีประเก็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ยี่สิบ บาท ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่อง สองร้อยสามสิบ บาท ลด สิบเปอร์เซ็นต์ มีปรับถ่วงล้อ สองล้อ สามร้อยสิบสอง บาทนะคะ งานอื่นๆ ห้าสิบสอง บาท ตรวจเช็คสภาพยางและวัดแบตเตอรี่แล้ว อยู่ในสภาพปกตินะคะ ค่าแรง สามร้อยหกสิบสี่ บาท ค่าอะไหล่รวม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท รวมทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท ถ้ารวมแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นยอดทั้งหมด สองพันสี่ร้อยหก บาท สี่สิบสาม สตางค์นะคะ ครั้งนี้เขาก็เสนอให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยนะ แต่ลุงไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าระยะรถใช้งานทั้งหมดประมาณไม่ถึง สองหมื่น กิโลเมตรอ่ะ ก็เลยยังไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ